ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ ที่อะไรนะไอศครีม อาณาจักรไอศครีม ที่พัทยานะตอนนี้น้องน้องเพียวกำลังจะเข้าไปแล้ว ต้องเสียตั๋วไหม เพียวเข้าไปยัง อ๋อนี่อันนี้อันนี้ต้อง อันนี้ต้อง วัดส่วนสูงสำหรับเด็กเล็กนะ แล้วก็อิมสูงเท่าไหร่ลูกไปดูดิ
ซื้อตั๋วได้ทั้งสองช่องนะคะลูกค้า
นี่ ร้อย หนึ่งเมตรร้อยเซนพอดีสำหรับเด็กนะ เกินร้อยสามสิบห้าไปน่าจะเสียตังค์นะดูก่อนนะว่าเสียเท่าไหร่นะก่อนนะ อันนี้เรามากันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน เดี๋ยวครับ จะสูงเท่าไหร่ <laughs> ไหนดูดิ โอ้โห เพียวเพียวไม่เสียตังค์ใช่ไหม <laughs> เสียตังค์ เพียวต้องเสียตังค์หรือเปล่านะ ไป นี่ไงมันมี มีอัตรามี มีเงื่อนไขอยู่เนี่ย ร้อยห้า หกสิบหกบาท ร้อยยี่สิบผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบ เนี่ยเด็กหกสิบหกบาท จากร้อยหนึ่งถึงร้อยสามสิบห้าหกสิบหกบาท ผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบบาท มุกมอสโดนหมดเลย <laughs> อิม อิมก็โดนด้วย ใช่ไหม เท่าไหร่
ฮะ ร้อยห้าสิบ
อิมอิมร้อยห้าสิบใช่ไหมลูกเออเกินหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเราต้องเสียหมดเลย
เท่าไหร่
เสาร์อาทิตย์ป้ายเรียบร้อย อ่าดูดูยื่นบัตรครับ ยื่นบัตรแม่ทางนี้ครับ อ่า นี่ แอลกอฮอล์ด้วยนะ เพียวมีผูกข้อไม้ข้อมือด้วยเพียว อ่าอิม อ่าพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ครับไปเลย โอ้ยเพียว เพียวมีแต่ไอศครีมเพียว ใส่หมวกก่อนเร็ว โอ้ไอศครีมเพียบเลยเพียว ว้า ไม่ใช่ เพียวจะไปกินเหรอ ไหนกินตรงไหน มันโอ้สีไม่สดแล้วอ่ะสีมันสีมันซีดแล้วเพียว มันกินไม่ได้เพียว เฮ้ย อ่าตรงไหนไหนโอ้โหไอศครีมยักษ์ <laughs> กิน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 
สกปรก
กินอย่างเดียวโอ้ยกิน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 
เดี๋ยวหันหน้ามา
แม่แม่อ่ะ อ่าโอ้เพียวทางนี้เพียว โอ้โหไอศครีมยักษ์เลยนี่ไอศครีมยักษ์นี่สีฟ้าสวยงามมาก
อ่ะนั่งอ่ะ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 
โอ้โห
มันร้อนอย่างนี้
เอ้า
เพียวเพียวมองหน้าหน้าหนึ่งสองสาม
มันก็ร้อน <laughs> ร้อนไหมอิม
ร้อนมาก เอาอิมถ่ายตรงไหนลูก
โอ้โหนี่ คือวันนี้วันนี้คิดว่าจะไม่ร้อนนะแต่ร้อนเฉยเลย เออ วันนี้คิดว่าจะไม่ร้อนนะร้อน
ถ้าไปดูสูงไม่ด้วยนะ อ่า
ครับ เฮ้ยเพียวระวังตกระวังร่วงนะ เพียวจะไปไหนโหเพียวดูไอศครีมดิมีต้นไอศครีมด้วย เพียวก็เห็นไหมอ่ะเพียว
ส่งขึ้นมาให้หนูด้วย
โน่นเพียวดูต้นไอศครีมดิลูก
ไปทางไหนต่อข้างล่าง
อืม
เขาลงตรงไหนกันเนี่ย
ว้าวนี่ไงลงทางนี้
เขาลงตรงนี้เหรอ
เพียวโอ้ไอศครีมยักษ์ขึ้นไปเลยเพียวขึ้นไปเลย โอเคไหนไหน เฮ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับตามเพียวมาแล้วครับตามเพียวมาแล้วครับโอ้ย มีแต่ต้นไอศครีมเลยเสียดายร้อนไปหน่อยวันนี้ เพียวระวังตกนะระวังร่วงนะ อ่าไหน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 อ่ะ ไหนบอกเพื่อนไหนบอกเพื่อนเนี่ยไหนบอกเพื่อนเนี่ยอ่ะ เพื่อนเพื่อนอยากมาไหม เพียวดูนี่นี่นี่เพียวดูนี่ ครับมันร้อนมันร้อนเพียวมามานั่งในร่มเร็วๆมา ไป ไปนั่งในร่มนะขึ้นไปข้างบนครับ ว้าว
เฮ้ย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 
ใครเป็นไร เฮ้ยอะไรอะไร ไหนโอ้ไอศครีมแบบเปียบเลย ไหนไหน โอ้กินไม่ได้มันกินไม่ได้ <coughs> มันกินไม่ได้ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่มา ว้าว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  เดี๋ยวครับมาทางนี้ครับ เพียวเพียวไปกินไอศครีมใหญ่เลยเพียวโอ้ย มา เพียวครับไปทางโน้นดีกว่าทางโน้นมา มานี่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยว ทางไหนทางไหน มาเข้าทางนี้มา โอ้นี่เป็น เป็นเมืองไอศครีมเลยนะฮะ อ่าเพียว น้องเพียวกำลังชอบใจเลยเป็นเมืองไอศครีม เมืองไอศครีมอยู่ที่ พัทยา นะฮะตอนนี้อยู่ที่พัทยา ชลบุรี ครับทางพัทยาลูก เพียวครับ อ่าเร็วมาเร็วเร็วเพื่อนๆนะ ไหนไหน ไหนไหนไหนในในหมูดิ โอเคอ่ะ อ่ะทางนี้ดิเข้าทางนี้ดิ
ฮะ
ไหนเข้าทางไหน อ่าทางนี้ไปไป
พ่อแม่แม่
ไปเลยไปเลยเฮ้ย ไปดูดิไปดูดิมีอะไรมั่ง โอ้ย อ่านั่งเลยนั่งเลยอ่ะพ่อนั่งด้วยนะ
ให้บ้านเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยไอศครีมมันใหญ่เลย โอ้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรเพียว เขาเรียกว่าเมืองไอศครีมใช่ไหม เมืองไอศครีมเลย ไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นไป อ่าเรียกเพื่อนๆดูแล้วออก ออกหน้าต่างแล้ว ออกไปไม่ได้นะ เดี๋ยวออกไปไม่ได้นะลูก ออกทางเดิมไปออกทางเดิมครับ ไหน อ้าวเพียวหายตัวแล้วว้าวอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวครับ อุ้ยกำแพงเพียวกำแพงยักษ์ สีขาวเลยข้างหลังน่ะ เดี๋ยวระวังตกนะ อ่ะมานั่งดิมานั่งดีๆนะดิเพียว อ่ะนั่งนั่งดิ อ่ะบอกเพื่อนๆนะอ่ะคุยกับเพื่อนนะ
เพื่อนเพื่อนนี่
เพื่อนๆดูเพียวนี่เพียวทำอะไรนะ ระวังตกระวังตกค่อยๆค่อยๆเออ นี่เมืองไอศครีม เมืองไอศครีมครับโอ้โหมีต้นไอศครีมด้วยนะ ข้างหลังเป็นกำแพงยักษ์ก็เป็นกำแพงหิมะหรือเปล่าเพียว
นี่มามา
เพียวอย่าขึ้นอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
เพื่อนมาดูเพื่อนนี่ดู
อ่าเพื่อนๆดูเธอนี่
เพื่อนมาดูเพื่อนนี่
ไหนไหนไหนดูอะไร อย่าขึ้นไปทำไมทำขึ้นไปแล้ว อ่าหันหน้ามา ไหนเพียว
เข้าแล้ว ก็ทางนี้แหละ
มาไปแล้วนะไหนเอาอยู่ไหน เอาไปเลย เอาไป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 เร็ว เอาค่อยๆขึ้นนะระวังนะลูก ไปขึ้นไปทางนี้เลย อ๋อ ถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอยู่ ไป ค่อยๆขึ้นนะ อุ้ย ขึ้นมาข้างบนแล้วครับนี่
บอย วันมีอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยมีแสงแดดไงเพียว ไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วอุ้ย เป็นบ้านไอศครีมอยู่ข้างบนแล้วเพียวอยู่ชั้นบนแล้วเร็ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเพียว นี่เพียวดูดิ นี่มันชื่ออะไรนะเพียวดูดิ นี่โอ้สวยงามมาก พัทยาชีฟฟาร์มนู่นฝั่งโน้นนะฮะ เดี๋ยวมานี่นี่ ดูต้นไม้ไอศครีมดูต้นไอศครีม
เพื่อน เพื่อนเพื่อนนี่มาดู
อ่ะนะตามเพียวไปเลย ค่อยๆลงค่อยๆลง อ่ะค่อยๆลงไปครับ เออ ไปเลยอยู่ไหนอยู่ไหนทางนี้ทางนี้ เพียว มาทางนี้ เห็นไหม ไม่เห็นเลยเพียวไม่เห็นเลย ไหน
ไม่นี่
เหรอ โอเคดูแม่ได้แม่อยู่ข้างล่างเพียว แม่อยู่ข้างล่างแล้วอะ แม่อยู่ข้างล่างนะโหฝั่งโน้นโน่นเราไปต้นไอศครีมกันดีกว่าไปไหม ไปเลย let's go อ่าไปตามเพียวไป อ่าเพียวมาทางนี้เร็ว อ่ะ ไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไป เพียวดูใครข้างบนนู่น อิมอยู่ข้างบนนู่นเห็นไหม อ่าไป เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอเค อิม เพียวไปทางโน้น โน่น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  อ่าทางโน้นทางโน้นทางโน้นโน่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 นแห้งใหญ่หนูตรงนี้หนูมาแล้ว เออใช่ตรงนี้น่าไปหาแม่หนูไป ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้มาเร็ว
ไปพ่อถ่ายแล้วไปไปไปเยอะแยะไปเลย
ถ่ายรูปเดียวยังเพียวอ่ะ
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะเยอะ
อ๋อถ่ายเดียวแล้วใช่ไหมถ่ายเยอะแล้วใช่ไหม
ไปเลยโอ้โหระวังระวังระวัง โอ้โหเพียว อ่ะขึ้นไปอยู่เฉยๆนะแวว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  ฟึบ
หนูมายืนกับมาม่าให้ลุงถ่ายให้มามา
ครับ
ไม่อยากถ่ายแล้วเธอโผล่มาเร็ว
เพียวอยู่เฉยเพียวมองมา โอเค เอาลงมาครับ ลงได้ไหม อืมเอาลงมาครับไปเร็ว โน่นไปบ้านหิมะตรงโน้นไป
ไปขี่ม้าตรงนู้นดีกว่า
โอ้ย
ก็ตัวอะไรอ่ะ
แท่งไอศครีมไง ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้นี่ต้นลูกอมเนี่ยเห็นไหมหนูที่ที่ที่หนูกินมานะเพียวนี่ เห็นไหมเห็นต้นมันไหมเนี่ย โอ้โหเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนมาแล้วไปมา โอ้โหเพียวทางนี้มา พอแล้วอย่ากระโดดอย่ากระโดดทางนี้เพียวไปบ้านหลังโน้นเพียว นู่น มาทางนี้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 
ทางนี้เลยครับ นี่เหรอ
ไป แต่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลงมานี้ลงบันไดนี่
ค่ะ เป็นสไลเดอร์
อ่าใช้เดินไป
ครับ เพื่อนเพื่อน
ไป เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มไม่ต้องเป็นเพื่อนแล้วไป ไป
ไปทางนี้ไปไป
ทางนี้ทางนี้ก็ได้เพียวทางนี้ทางนี้
ทางนี้
ไป วิ่งไปทางนี้เลยแล้วก็จบเลยไป นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องขึ้นไปทางนั้น
มาแล้ว
อ้าวโอเคมองหาพ่อนะ เดี๋ยวครับ
ขึ้นมาทางนี้ดิ
ขึ้นไปทำไม
มาแล้ว
อันนี้อ่ะ ไป
เพื่อนเพื่อน เพื่อนมาแล้ว
เดี๋ยวนี้มา ว้าวมันอยู่ข้างในอ่ะ
จะเข้าไปยังไงดีวะ
อ้าวเข้าทำประตูสิลูกทางนี้ทางนี้มาทางนี้ ไปลงแล้วลงไป
แมว
จะหนูจะไปไหนล่ะลูก
ลุกขึ้น มาทางนี้
ทางโน้นดีกว่าทางโน้นเยอะแยะเลย
เฮ้ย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 
อะไรน้ำ
เดินหาน้ำ
เฮ้ยลงทางนี้ลงนี้
ทางนี้แหละ
ทางนี้แหละ อ่าลงทางนี้ได้หรอ
ทางนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปไปจับจะไปจับ ไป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 
เพื่อน เพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไป
เพื่อน
ไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปเลย โอ้วิ่ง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  โอ้ตรงนี้เย็นมาก จ้าเอ๋เที่ยว ไหนอะถ่ายรูปถ่ายรูปอะถ่ายรูปอยู่เฉย ยืนอยู่เฉยอยู่เฉย ยืนตรงนี้นี่นี่นี่หันหน้าทางนี้ เดี๋ยวหนึ่งสอง อ่ะไป
ก็จะขอดูหน่อย
ลง อ่ะลงมาทางนี้ ไป
ทางนี้แหละ
เออไปไปทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ก็กลับเลยลูกไป ไป อันนี้ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไปมามาทางนี้ ไป
เพื่อนๆดูนี่นะ
อืม
ไปเพื่อนนี่
โอ้ต้นไอศครีมไปทางโน้นเร็ว เดี๋ยวไปหาแม่ก่อนไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหาแม่ ไปขึ้นไปเลย โอเค นั่งพักผ่อนได้แล้วครับวิ่งเหนื่อยแล้วไป
ป้าใส่คือมาตัวด้วยดิ
อ่ะพอแล้วอ่ะพอแล้วนะไหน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  เหนื่อยไหมลูก เกียวเหนื่อยไหมครับ
ไปไหน
ไม่เหนื่อยนะ
ไปได้
ไม่ไปพอแล้ว
อ๋อไม่ต้องพอหรอก
อ่ะเพียว ลงมาเลย อิมนั่งตัก อ่าเพียวนั่งตักอิม มาแล้วครับ มาแล้วครับ <laughs> ไปไปแล้ว พอแล้วพอแล้วป่ะ ร้อนมากเลย ไปกลับบ้านแล้ว โอ๊ยโทษครับ ออกมาแล้วนี่มากินไอศครีมดีกว่า ไหนแม่เอาอะไร ไอศครีมใช่ไหมมาต่อคิวปั๊บ ฮะ รอคิวใช่ไหม
เจ้าครับ
ทำไงหมดแล้วนะออกมาแล้วใช่ไหม
โตแล้ว
ออกมาแล้วใช่ไหมสนุกไหมลูก
สนุก
ไปกลับบ้านนะ
ไป
อาหารอาหารหน้าบอกเพื่อนก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
นี่ค่ะ บ๊ายบายคลิปนี้เจอกันปีใหม่นะ
โอเค
บ๊ายบาย